สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ รุ่น P ยี่สิบ นะครับ Navigator นะครับ ก็คือเอเป็น OBD นะครับที่มีทั้งระบบ โอ บี ดี ทู นะครับ มี จี พี เอส นะครับ และมีระบบ Navigator นะครับ อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ P ยี่สิบ นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ เมื่อ ประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องนะครับของสินค้ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับลำดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับตัว หน้าจอนะครับ มีหน้าจอมาให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ คือตัวนี้นะครับหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ทำให้เราอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับเนี่ยครับ มีเป็นหลายหน้านะครับ มีบอกว่าปุ่ม กดใช้ทำอะไรบ้างนะครับ กดยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือให้นะครับ มีสายนะครับ โอ บี ดี ทู แบบนี้นะครับ ให้หนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับแจ็คตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปเสียบเข้าที่พอร์ต OBD ใต้พวงมาลัยของรถได้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็เสียบด้านหลังจอ ด้านหลังจอ OBD ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับสายให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นสายสำหรับ ท่านที่มีรถนะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ ที่ไม่มีพอร์ต โอ บี ดี ทู เนี่ย ก็สามารถใช้สายเส้นนี้นะครับ ใช้สายเส้นนี้นะครับ ไป ทำการเชื่อมต่อนะครับ เสียบด้านหลังจอนะครับ อันนี้ก็ไปเสียบเข้าที่ปลั๊กจุดบุหรี่ที่เป็น ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ก็จะรับค่าสัญญาณดู OBD จากสัญญาณดาวเทียมนะครับ ก็จะดูค่าได้ได้บางค่านะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดูค่าได้ทั้งหมดเหมือนเหมือนพอร์ต โอ บี ดี ทู ของรถนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัว จุ๊บติดกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับให้หนึ่งอันนะครับ OBD ตัวนี้สามารถที่จะ ตั้งวางที่คอนโซลนะครับ หรือจะวาง ติดจุ๊บตัวนี้เพื่อติดกับกระจกได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกาวตัวนี้นะครับสำรองให้ ไปหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหน้าจอกันครับว่าหน้าจอตัว OBD P ยี่สิบ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะครับ หน้าจอนะครับของเขานะครับก็จะเป็นนะครับ ลักษณะ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหามุมนิดนึงนะครับ ให้ภาพมันชัดๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะ สามารถที่จะกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดเครื่องได้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เลื่อนเมนูนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ แล้วก็การเข้าเมนูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ OBD ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ เดี๋ยวจะลองกดปุ่มสี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะกดตัวนี้ดูนะครับ อันนี้หน้าจอแรกนะครับ ต่อไปหน้าจอที่สองนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ graphic design ถือว่าสวยงามมากนะครับ โอ บี ดี พี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่ นะครับ หน้าจอที่ห้า จะเป็นค่ารวมบอกให้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวนะครับ หน้าจอที่หก จะเป็น ค่าวัด boost เทอร์โบหน่วยเป็นบาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอแรกกันนะครับ กลับมาหน้าจอแรก ก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะบอกเป็นค่าแรงดันแบตเตอรี่นะครับ วี แอล ที นะครับ ส่วนด้านขวา อี ซี ที คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ส่วนความเร็วก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ ตรงกลางนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลขศูนย์ ถ้ารถวิ่งก็แสดงค่าเป็นกิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วกิโลเมตรต่อลิตรให้นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะเวลาที่เราขับรถนะครับ ส่วนด้านขวาบนนะครับ ก็จะเป็นทริปก็คือระยะทางที่เราขับรถนั่นเองนะครับ โอ บี ดี พี ยี่สิบ นะครับ จะมีตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยแถบแดงๆด้านล่างเนี่ยนะครับ จะบอกสถานะต่างๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นสีเหลืองคือ เขาทำงานอยู่นะครับ คือเสียบที่ปลั๊ก โอ บี ดี อยู่ เปิดเสียงอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงนี่ก็คือจะบอกค่า ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่ต่ำนะครับ จี พี เอส นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เมื่อ heat มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลือง กระพริบให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกไฟ Engine Show นะครับ บอกเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เมื่อเราใช้ จี พี เอส อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเสริมด้านล่างนี้ให้นะครับทำให้เรารู้ได้ทันทีนะครับ โดยสังเกตจากหน้าจอได้เลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนค่านะครับ เมื่อเราไม่อยากดูแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้โดยกดปุ่มที่สองด้านบนนี้เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกค่าอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นมาดูนี่เป็นนาฬิกานะครับ กดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น จี พี เอส ก็คือความแรงของ จี พี เอส ตรงนี้คือเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นระดับความสูงต่ำน้ำทะเลนะครับ รถหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ อี ซี ที ก็คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อาร์ พี เอ็ม คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ เอฟ ยู อี คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เอ็ม เอ พี คือแรงดันท่อไอดีนะครับ โอ ไอ ที คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ โอ บี ดี จะดูได้ครบเลยนะครับนะครับ A ทับ F อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงกับอากาศนะครับ แล้วก็ ที ซี พี คือ สำหรับรถมีเทอร์โบนะครับ ก็จะดูค่า boost เทอร์โบได้ อันนี้คือหน่วยเป็นบาร์นะครับ ที ซี พี นะครับ แล้วเราก็ยังมีหน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับ คือหน่วยเป็นปอนด์ให้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ตัวเดียวจบจริงๆนะครับ บอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกิโลเมตรต่อลิตรให้ด้วยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนฝั่งซ้ายนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ โดยกดปุ่มที่สามด้านบนนี้ ปุ่มที่สามนี้นะครับ สังเกตฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนค่าที่เราต้องการได้ เราสามารถเลือกค่าได้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าเราจะค่าอะไรมาดูที่หน้าจอนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็กดเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอที่สองนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเห็นไหมครับว่า โอ บี ดี สถานะก็คือ โอ บี ดี ใช้งานอยู่นะครับ เปิดเสียงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปิดเสียงกันดูนะครับ อันนี้อันนี้สังเกตตรงนี้นะครับ เป็นรูปเปิดเสียง เดี๋ยวผมจะเข้าเมนูปิดเสียง ให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราเอ่อเปลี่ยนเสียงนะครับเนี่ยครับ ปิดนะครับ เปลี่ยนเป็น off นะครับ ปิดไปแล้ว นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับ หน้าจอ ของตัว โอ บี ดี นะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยครับ ที่เป็นสีเหลืองก็จะดับไป เห็นไหมครับ เพราะว่าเราปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูอีกทีนะครับ สังเกตว่ามันไฟสีเหลืองก็จะแสดงค่าให้นะครับ ออนนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาแสดงค่าให้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เสียงเปิดอยู่นะนะครับ เป็นสถานะ โอ บี ดี นะ อะไรทำนองนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะแสดงของอความเร็วนะครับ ความเร็วตรงนี้ แล้วก็วัดรอบเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ ตรงแปดร้อยนี่คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีนาฬิกาให้ด้วยนะครับ สามารถดูนาฬิกาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ อ่า ต่อไปเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะบอกค่านะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งแถบขวามือนี่จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อันนี้คือความเร็วนะครับ ส่วนด้านบนสีแดงคือ เลขละติจูดลองติจูดนะครับ ก็คือทิศทางนะครับละติจูดลองติจูด ตัวด้านนี้ก็คืออุณหภูมิอ่าขอโทษทีครับเป็นแรงดันแบตเตอรี่กับอุณหภูมิหม้อน้ำตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยครับกดค่าเปลี่ยนได้เลยนะครับ อยากดูค่าอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ฝั่งขวาก็เปลี่ยนได้นะครับ จะดูค่าอะไรนะครับ มาดูหน้าจอต่อไป หน้าจอนี้ก็จะเป็นบอกความเร็วให้นะครับ หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็จะมีค่ารวมให้นะครับ หน้ารวมนี้ก็คือดูค่าได้ครบๆเลยนะครับ สิบสองค่าในหน้าจอเดียวนะครับ นี่ดูได้ถือว่าได้เยอะมากนะครับ ต่อไปจะเป็นนี้เป็น Boost Turbo นะครับ มาดูเมนูกันครับ เมนูการใช้งานของ พี ยี่สิบ นะครับ ยังเป็นเมนูภาษาไทยนะครับทำให้เราใช้งานเข้าใจได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปแปลภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือ เมนูจะเป็นภาษาไทยสังเกตนะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนมาที่ติดตั้งนะครับ แล้วเราก็มาทำการแจ้งเตือนความเร็วได้นะครับ ว่าอยากจะให้รถเตือนความเร็วที่เท่าไหร่ สามารถเพิ่มรถได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ แจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยเมื่อเราจะตั้งที่ร้อยหนึ่งเราก็เลื่อนลบ ลดได้เพิ่มได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แจ้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แจ้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบสีนะครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ ตัวเครื่องจะตั้งเป็นออโต้มาให้นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับได้นะครับเนี่ยเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เป็น auto ประมาณนี้นะครับ OBD พี ยี่สิบ นะครับยังสามารถที่จะสแกนโค้ดได้นะครับ โดยการกดเข้าเมนูแล้วเลื่อนมาตรงคำว่าวินิจฉัย OBD นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าสแกนอยู่นะครับ เราก็เลื่อนมาที่สแกนได้เลยนะครับ แล้วก็กดสแกนโค้ดได้เลยนะก็จะมีไฟ Engine Show นะครับ กรณีที่เครื่องยนต์มีปัญหามีลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาก็จะไม่มีโค้ดใดๆโชว์ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะลบโค้ดได้ด้วยนะครับ คือการล้างค่านั่นเองนะครับเนี่ยครับสามารถล้างค่าได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ OBD นะครับตัว พี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ หน้าจอผมถือว่าสวยงามนะครับ สามารถที่จะตั้งนะครับบนคอนโซลนะครับได้ เพราะว่าตัว OBD จะติดแถบกาวตรงนี้มาให้นะครับ วางที่คอนโซลอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้นะครับ วางได้เลยอันนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ วางได้เลยนะครับ หรือเราสามารถที่จะทำเป็นจุ๊บติดกระจกได้นะครับนะครับ ก็คือในกล่องจะมีอุปกรณ์จุ๊บตรงนี้ให้นะครับ เราก็เอาจุ๊บนะครับ มาใส่เข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับแหย่ให้มันตรงล็อกมันนะครับ ก็ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วอย่างนี้เองนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปติดที่กระจกรถได้เลยนะครับ ก็มีปุ่มล็อกตรงนี้ให้ก็กดล็อกตรงไหนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่กระจกนะครับ แล้วก็ปลดออกได้นะครับ อันนี้คือถ้าไม่ใช้จะวางคอนโซลก็ทำได้นะครับ OBD ตัว พี ยี่สิบ นะครับ สินค้านะครับ ตอนนี้นะครับมีพร้อมจำหน่ายนะครับ และจัดส่งให้ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือดูรีวิวสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับ เข้ามาที่หน้าร้านนะครับ OBD Shop นะครับ เราบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จ่ายแค่ค่าสินค้าเท่านั้นนะครับ บริการติดตั้งเราติดตั้งให้ฟรีนะครับ OBD พี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ จะรับประกันการใช้งานให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องตัดต่อท่อน้ำไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับอของ OBD นะครับ เข้าที่พอร์ต OBD ของท่านรถท่านนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ ตัว OBD พี ยี่สิบ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอ บี ดี พี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ นำทางได้ด้วยนะครับ เป็นระบบ Navigator ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการนำทางของระบบ อของ พี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ว่านำทางอย่างไรนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปการรีวิว โอ บี ดี พี ยี่สิบ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ทักมาได้นะครับที่ข้อความเพจ OBD Shop หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ร้าน OBD Shop ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ระบบ Navigator นะครับ คือระบบนำทางของ โอ บี ดี ทู รุ่น พี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าจะใช้ระบบการนำทางอย่างไรนะครับ ลำดับแรกนะครับ ก็ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือตัวนี้ไปให้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการโหลดนะครับ เนี่ยครับ อ่าเป็นบาร์โค้ดไปให้นะครับสำหรับคนใช้โทรศัพท์ Android ก็โหลดฝั่งซ้ายนี่นะครับ คนใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็โหลด iPhone ฝั่งขวาตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็จะได้แอปขึ้นมาแอปหนึ่งนะครับ คือแอปตัวนี้ เขาเรียกว่าตัววินวินยิตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แอปตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ เราก็ วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ เราก็แค่ไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับทำการนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธ เปิด อินเทอร์เน็ต นะครับ แล้วก็เปิดการบริหารหาที่ตั้งก็คือตำแหน่ง แค่นี้เองนะครับ แล้วก็มาใช้งานที่แอป ได้เลย เมื่อเราจะเข้าที่แอปนะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าที่แอปให้นะครับ เข้าที่แอปนี้นะครับ ก็ตัวแอปก็จะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าค้นหาจุดหมายปลายทางนะครับ เราก็สามารถที่จะค้นหาจุดหมายปลายทางที่เราจะไปได้นะครับ อย่างตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เราก็กด อันนี้คือกดเริ่มเดินทางก็คือจะกดฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ผมจะจำลองให้ดูนะครับ การเดินทางว่าทำอย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับกดเดินทางเลยนะครับจำลอง เราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวจะสังเกตว่า โอ บี ดี นะครับ
Head north, then turn right onto
จะทำการเปลี่ยนนะครับ หน้าจอให้อัตโนมัตินะครับ
Samaki Road. Continue on
โดยจะแจ้ง ว่านะครับ
Samaki Road for one kilometer.
อีกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ จะถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบหก นาทีนะครับ แล้วก็ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ ก็จะบอกอว่าอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ให้เรา เลี้ยวขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ จะตรงประมาณนี้นะครับนี่ครับ จากนี้ไปถึงนี่นะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ นะครับ มันก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราเดินทางไปยังไงอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อเราออกจากแอปนะครับ โดยการกด back ออกจากแอปนี่นะครับ นี่นะครับ ออกเมื่อเราถึงที่หมายแล้วนะครับ ตัว โอ บี ดี นะครับ ก็จะกลับหน้าจอมาให้ปกตินะครับ เป็นหน้าจอที่เราสามารถดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถได้นะครับเนี่ยครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนหน้าจออะไรใช้งานได้ปกติเหมือน โอ บี ดี ทู ทั่วๆไปนะครับ สามารถที่จะดูได้เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าที่แอป ตัวนี้กดเข้านะครับ นี่นะครับ คราวนี้เราจะลองไปที่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ผมลองดูนะครับอลองดูนะครับ ปุ๊บนะครับเห็นหน้าจอ โอ บี ดี เขาก็จะเปลี่ยนให้เองนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับว่าจากจากตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ ไปถึง ท่าอากาศยานดอนสุวรรณภูมินะครับ ก็ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางตอนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่ นาที นะครับ ส่วนทางโน้นก็จะแจ้งว่าอีกร้อยหกสิบสี่เมตรให้เราเลี้ยวซ้ายตรงไปอีกประมาณ สอง กิโลนะครับ ส่วนตรงเลขศูนย์นี้ก็จะคือ ความเร็วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราขับรถจริงความเร็วจะขึ้นให้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นเวลานะครับ ตอนนี้คือบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่เสริมมาให้ในตัว โอ บี ดี นะครับ สมมติเราออกจากแอปนะครับ ผมออกจากแอป นำทางก็ หน้าจอ โอ บี ดี ก็จะกลับ มาใช้งานได้เป็นปกติหน้าจอเดิมเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับเป็น โอ บี ดี รุ่น พี ยี่สิบ Navigator นะครับ ตัวนี้รับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจ โอ บี ดี Shop นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาใช้บริการกับร้าน OBD Shop ของเราได้นะครับ ร้านเรายินดีให้บริการนะครับ มี โอ บี ดี ทู หลายรุ่นนะครับ หลายราคาหลายแบบให้เลือกใช้งานกับรถของท่านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวตัว โอ บี ดี พี ยี่สิบ Navigator ไว้เท่านี้นะครับสำหรับระบบการนำทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ